แน่
เชิญเลย
เรามาถึงชั้นสองแล้วฮะคุณผู้ชมครับ
เชิญครับ
อ่าเข้ามาในนี้ครับเราจะต้องเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนอะไรไหมพี่
ก็เปลี่ยนครับผมก็เราจะมีรองเท้าให้
เอาล่ะเปลี่ยนรองเท้า
อ่า ก็ให้ดูที่ตู้นี้ก่อนเลย
นี่ ตู้นี้นะครับมีแมงมุมทารันตูล่าป่ะครับเนี่ย
ครับ หลายๆคน หลายๆคนเข้าใจว่ามันเป็นตู้เปล่าๆจริงแล้วเรามีปูเสฉวนบกอยู่ในนี้
ครับ ปูเสฉวนโบก
ใช่ก็คือเขาจะอยู่ในนี้เขาจะเดินหากินของเขา
อ๋อเหรอ
ใช่ครับอ่าเดี๋ยวเรามีปูเดินอยู่ในตู้
โอ้ นี่คือปูเสฉวนโบกตู้ต่อมาอันนี้ผมเคยเลี้ยง
ใช่ครับ ครับ
กุ้งเชอรี่
ครับ
เพราะอยากเลี้ยงไม้น้ำ
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับก็คือเพื่อนเพื่อนผมหุ้นส่วนผมเนี่ยเขาจะชอบจัดตู้อย่างตู้นี้เขาก็จัดเองอันนี้เขาก็แบบเอ้ยขอจัดได้ไหมอะไรเงี้ยอ่าอยากอยากจะอยากโชว์ตู้ก็เลยไปหากุ้งมาใส่
ต้องมีมัน อ๋อ เออนี่ไงต่อมาฮะ
จะดูตู้
Fat
อันนี้ Fat tail gerbil
Tail เฮ้ยนี่มันแฮมสเตอร์
อ่าเป็นจริงแล้วเป็น Fat tail gerbil หางเขาจะอ้วนแฮมสเตอร์จะหางกุด ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นหนู gerbil แต่ว่าเป็นหนูเจอร์บิลหางอ้วน
อ๋อแล้วฮะ อ่านี่คืออะไรฮะ
อันนี้คือ axolotl
อาโซลอตไม่ใช่สลาแมนเดอร์เหรอ
ครับก็คือ เขาเป็นซาลาแมนเดอร์ครับชื่อมันชื่อ axolotl อันนี้เขาเรียกหมาน้ำภาษาไทยจะเรียกหมาน้ำ
หมา อ๋อหมาน้ำ
ครับ
อ๋อเออเออหน้ามันเหมือนหมาเลยนะผ่านไปแล้วสัตว์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาดูอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์
ครับผมอันนี้แรคคูน
อ๋อ
ครับผม
นี่ฮะผมถามหน่อยถ้าไม่ปล่อยเขาเดินเล่นนะฮะขังกรงไว้ทำไมเดี๋ยวก็มีคนมาว่าอะไรอย่างงี้ไม่ว่าเหรอฮะ
ก็ เขาจะปีนซนมากปีนป่ายหรือของขโมยอาหารลูกค้ากิน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่เขาซนมากแรคคูนนี่เราก็เลยต้องให้เขาอยู่ในกรงไปแต่ว่าเวลาลูกค้าจะเล่น
อ๋อ
เราก็จะเอาออกมาให้ลูกค้าเล่นบริเวณสนามหญ้า
อุ้มได้ไม่กัด
ใช่แอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฮัชชา โอ้โห อย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่
แล้วเขาจำเราได้ถูกต้องไหม
ได้ครับ
แล้วเขาจะจำผมได้ไหมเขาไม่เคยเจอผมนี่
เขาเล่นด้วยลองไหม อ่า
ขอบาก ขอบาก
ขโมยของ
ขโมยทำไมไม่มีอะไรเอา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 กลับไป
ขโมยของ มา
โอ้ยดูโอ้ยเขากัดเล่นใช่ไหมฮะ
เล่นครับ
แล้วพวกนี้ต้องมีการฉีดวัคซีนอะไรไหมฮะ
ต้องฉีดครับก็จะมีฉีดวัคซีนอ่าพิษสุนัขบ้าไข้หัดอะไรเงี้ยปกติ
อ๋อ อ๋ออ่ะลงไปอยู่ข้างล่างนะลูกนะ
อันนี้เป็นชินชิล่าสัตว์ขนนุ่มที่สุดในโลก
อ๋อ
อยากรู้ว่านุ่มแค่ไหนต้องลองจับดู
Hello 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 นุ่มจริงเนาะนุ่มมากเลยอ่ะโอ้ยน่ารักมากเลยนะครับอ่ะผ่านจากชินชิล่าแรดคูนนะครับพวกนี้นี่เวลาเรามาเล่นนี้เราจะต้องมีแมวตายครับคุณผู้ชมครับแมวตายครับ
หลับ
อ๋อหลับนะฮะ
ครับ
นี่คือสุนัขจิ้งจอก
ครับ
ทะเลทราย
ครับ
อ๋อ
อันนี้เขาหลับอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรเราเขานอนเยอะเราปลุกได้
ไม่เป็นไรฮะ จริงๆแล้วหน้าเขาน่าจะมาจากจีนมากกว่าจะมาจากทะเลทรายนะครับตาตีตีนะฮะ
หน้าแหลม แหลมเปรี้ยวเลย
อืม
อันนี้จิ้งจอกพันธุ์เล็กที่สุดในโลก
ครับผม
ครับ fennec fox
นี่คือนี่คือสัตว์เกือบทั้งหมดที่มีส่วนตัวนี้ก็คือ ferret
ครับผม
ครับผมแล้วก็แล้วตัวนี้เลี้ยงนานไหมฮะอุลังอุตังเนี่ยนะฮะ
ครับผม
<laughs> พี่แก๊ปครับ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ The Animal Cafe ผมต้องบอกเลยว่ามีรูปแมวหูตั้ง
ครับ ใช่
ก็คือแมวคาราเคิล
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
ครับผม
นะครับ ไปสัมผัสกันแบบไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมสับกันเข้าไปที่นี่เขาจะมีกฎใช่ไหม
ครับจริงแล้วเราเข้าได้ทีละสี่ถึงแปดคน
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราเราให้ลูกค้าเล่นเสร็จก่อนก็ได้
ได้ครับไม่เป็นไรฮะ ก็คือจริง ๆ แล้วคือถ้าเกิดมาเข้า สี่ถึงแปด คนมีเวลากำหนดไหมฮะ
จริงแล้วไม่มีครับ
ไม่มีกำหนดเลยเหรอ
แล้วแต่ใช่แต่ว่าอาหารมาแล้วลูกค้าก็จะออกมากิน
อ๋อ กินก่อนแล้วก็อยากจะกลับไปเล่นได้
ใช่ เพราะว่าเราเราจะตามลูกค้าออกมาทานก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาหารไม่ร้อนไม่อร่อย
อ๋อเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันแล้วก็เข้าไปพูดคุยถึงเจ้าแมวคาราเคิลพันธุ์นี้ด้วย
ครับ
ผมล้างมือเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับอ่าอันนี้ก็จะ
ผมพร้อม
มีล็อกเพื่อความปลอดภัยเชิญครับ
โอ้โห นั่นตัวใหญ่มากเลย นั่นคือตัวเต็มวัยอะฮะ
ยังครับอันนี้อันนี้อายุแค่เจ็ดเดือนเองประมาณ
เจ็ดเดือน
ประมาณสิบโลถ้า
แล้วอย่างนี้กี่เดือนฮะ
สามเดือนครับ
สามเดือน
สามเดือนครับ
เดี๋ยวนะฮะ ตัวนี้กับตัวนี้แตกต่างกันครับตัวนี้คือพันธุ์
ครับ คาราเคิล
ตัวนี้คือพันธุ์คาราเคิล คาราเคิลถูกต้องไหมฮะ
ใช่
ส่วนตัวนี้
เซอร์เวล
เซอร์เวลกับคาราเคิล
ครับ
สองตัวนี้นี่มีความแตกต่างกันยังไงฮะ
ก็จริงๆแล้วน้ำหนักเขาเนี่ยโตเต็มที่จะประมาณยี่สิบโลเท่าๆกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Serval เนี่ยเขาจะสูงแต่ว่าถ้าเกิดพันธุ์เนี้ยเขาจะล่ำเตี้ยอันนี้จะสูงผอม
อ๋อ ผมอยากจะเลี้ยงพวกนี้นำเข้ามายากไหมฮะ
นำเข้าเหรอครับก็จริงแล้วก็ทางร้านเราก็มีขายมีนำเข้ามาด้วยมีเพาะขายด้วยใช่ครับ
อ๋อเหรอ เหรอฮะ โอ้โหราคาต่อตัวเท่าไหร่
ถูก ก็ถ้าเป็น Caracal เนี่ยสองแสนห้าครับ
ตัวนี้
อันนี้สามแสน
ทำไมตัวนี้แพง
ก็ราคามาเขาแพงกว่า
อ๋อเหรอ
ตลาดโลกราคาตลาดโลกเขาแพงกว่า
อ๋อ ก็มีราคาตลาดโลก โตเต็มที่กี่เดือนฮะ
ประมาณสองปีครับ
สองปีเขาจะโตเต็มที่
ใช่
โหยี่สิบโลนี่ไม่ตัวขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ก็ตัวพ่อเขานี่ตัวใหญ่อย่างนี้เลย
ไม่ที่ยืนจากพื้นสูงขนาดไหนฮะ
ถ้าสูงสูงแค่นี้เองครับ
อ๋อ
ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Serval เนี่ยจะสูงเลยเข่าสูงเลยเข่าเราขึ้นมา
อ๋อเหรอ มันก็คล้ายๆแบบเสือชีต้าน้อย
ใช่แล้วถ้าถ้าเทียบตามสรีระเขาเป็นแมวที่ขายาวที่สุดในโลก
ๆ นิสัยเขาดุร้ายไหมฮะ
ไม่ดุครับเดี๋ยวเอามาให้อุ้มเลย
อ่าได้เลยฮะ อุ้มได้เหรอครับ
มา
ต้องอุ้มยังไงฮะวิธีการอุ้มอุ้มอย่างนี้แหละฮะ
นี่อุ้มอย่างนี้แหละครับผมใช่
เขาเขาเขาจะไปไหมฮะ เขาไปแล้วครับ
ก็อุ้มมาใหม่ได้
เขาไป ไปหน้าตาเหมือนเสือตัวเล็กๆเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อแล้วตัวไหนที่มีนิสัยดุร้ายกว่ากันฮะ
แล้วแต่เราเลี้ยงครับจริงแล้วเขาเชื่อมได้ทั้งคู่ขึ้นอยู่กับว่าเราให้ความเอาใจใส่เขาแค่ไหนเราเล่นกับเขาเยอะแค่ไหน
อืม
ถ้าอย่างอย่างหลายๆคนก็มีถามว่าเอ้ยเราเอาแมวมาอยู่ที่นี่เนี่ย
ครับ
ไม่เฉามือเหรอให้ลูกค้าอุ้มทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าความจริงแล้วคือถ้าเราอยู่ที่บ้านอ่ะเขาจะดุ
อืม เจอคนทุกวันได้กลิ่นคนทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเขาก็จะเชื่อง
ไปอุ้มมาอีกทีได้ไหมครับผมนะผมไม่กล้าเดินเข้าไปอุ้มนะฮะไม่รู้จะอุ้มทางไหนไม่รู้จะจับเขา มุมไหน เออไม่ให้อุ้มไม่ให้อุ้มนะฮะโอ้อุ้มอย่างนี้ได้เลยเนาะเขาชอบอะไรที่สุดนะฮะชอบให้เกาชอบให้นวด
แต่เขาชอบให้อุ้มเล่นชอบให้เกาเงี้ยครับ
นอกจากความพิเศษของ The Animal Cafe ที่นี่คุณจะได้สัมผัสเจ้าแมวที่น่ารักนะฮะทั้งสองสายพันธุ์นะฮะยังมีสัตว์อีกหลากหลายนะครับแต่ที่สำคัญเลยเมื่อกี้ที่พูดมา ลูกค้ามาลูกค้าก็จะออกไปทานอาหารก่อน
ครับ
นะครับอาหารที่นี่แล้วเป็นคนที่ชอบทานอาหารชอบแฮมเบอร์เกอร์
ครับ
นะครับมีเมนูหลากหลายเลยเดี๋ยวเราไปพูดถึงอาหารในช่วงต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปกินกันครับพูดแล้วก็หิวหิวแล้วไปกินเลยดีกว่านะครับเป็นเนื้อแมวคานาโคเฮ้ยไม่ใช่
สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น